Hello YoYeah วันนี้จะมาแนะนำระบบที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้นะฮะ นั่นก็คือระบบ Hero Academy นะครับ ระบบ Hero Academy คืออะไร ก็คือระบบสร้างฮีโร่ระดับสูงนะครับ ที่สูงกว่าระบบ Training Camp นะฮะ เนี่ยฮะ ระบบ Training Camp ครับ โดยปกตินะครับ ระบบ Training Camp ที่เราสร้างฮีโร่ต่างๆ ได้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 20 เลเวลใช่ไหม ซึ่งอันที่น่าลุ้นที่สุดเนี่ยก็จะเป็นอันที่เป็นเลเวล 20 คืออันเลเวลสุดท้ายใช่ไหมที่ลุ้น 3-5 ดาวนะฮะ แต่ว่าเป็นฮีโร่คลาสสิก คือเราสามารถลุ้นทำฮีโร่ 3-5 ดาวได้ในโหมดนี้นะฮะ แต่ว่ามันจะได้เฉพาะฮีโร่ตัวคลาสสิกเท่านั้นนะครับฮีโร่คลาสสิกคืออะไรสามารถเข้าไปดูในช่องของผมได้นะ จะมีอธิบายว่าประเภทของแต่ละฮีโร่มีอะไรบ้าง หรือถ้าอยากรู้ทางลัดเลยก็นี่เลยครับ ไปที่ Summon ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Epic Summon ตรงนี้นะฮะ Epic Summon ตรงนี้ก็คือเหล่าฮีโร่พวกเนี้ยคือฮีโร่สายคลาสสิกทั้งหมดครับ คือฮีโร่พวกนี้สามารถ train ได้จากบ้าน 20 ตรงเนี้ยที่บ้านเลเวล 20 ตรงเนี้ยฮะ โอเค เดี๋ยวเราอาจจะนอกเรื่องไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเรากลับเข้าเรื่องก่อนละกัน ก็คือระบบ Hero Academy ตรงนี้ครับ มีอะไรบ้างนะ แล้วผมจะพาไปดูกันครับ ระบบ Hero Academy ฮะ มันจะมีทั้งหมด 10 เลเวลนะ 10 เลเวลครับ แต่ว่ามันก็จะมีอันที่นิยมทำกันนะฮะ อยู่ประมาณ 3-4 อันนะ จริงๆ ผมยัง research ไม่ครบนะ เพราะว่าบางอันมันไม่ได้ใช้ผมก็เลยไม่ได้ research ครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังละกัน อันแรกก็จะเป็นสร้างฮีโร่ดาวเดียวแบบ 1 นาทีนะ ใช้ของตามนี้เลยครับ ตามภาพเลย อันที่2เนี่ยจะเป็นสร้าง troop ก็คือสร้างทหารจิ๋วได้ คือปกติทหารจิ๋วใช่ไหมเราต้องไปเก็บเลเวลหรือไม่ก็ต้องใช้เหรียญทองตรงนี้ฮะ เหรียญทองตรงนี้ในการเปิดถูกไหมฮะ เนี่ยอันนี้ครับ คือเปิดแล้วเพื่อหา troop ใช่ไหมฮะ หรือว่าไปเก็บเลเวลอะไรเงี้ยตามด่าน แต่ว่าพวกนี้จะได้ troop ดาวเดียว แต่ว่า Hero Academy เนี่ยสามารถสร้างได้นะฮะ ก็คือเลเวล2ตรงนี้จะเป็นสร้าง troop 1ดาว อันเลเวลที่3เนี่ยฮะจะเป็นสร้างฮีโร่2ดาว อันที่1กับอันที่3เนี่ยเอาไว้สำหรับกินย่อยอ่ะแต่มันจะทำได้เร็วขึ้น แต่ว่าผมยังไม่ได้ research นะ ก็คือผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ส่วนเลเวลที่4นะครับจะเป็นทำ troop 2ดาว อันนี้ก็จะเอาไว้ให้ troop กินน่ะ ก็คือจะเพิ่มเลเวล troop สามารถสร้าง troop ได้นะฮะ อันที่5ตรงนี้ฮะก็จะเป็นสร้างฮีโร่3ดาวนะครับ อันที่6นะฮะอันนี้สำคัญที่ผมจะใช้บ่อยหน่อย อันที่6เนี่ยจะเป็น rare troop rare troop ก็คือเป็นสร้าง troop 3ดาวทานจิว3ดาวครับ วัตถุดิบที่ใช้นะฮะก็จะมีเหล็กแล้วก็ทหารเขียว150แล้วก็รองเท้าพวกนี้หาง่าย ใช้เวลาในการทำรู้สึกว่าจะ3วันนะประมาณ3วัน3หรือ2วันนี่แหละไม่แน่ใจมันยังไม่คำนวณให้ผม อันนี้คือใช้บ่อย ใช้บ่อยเลย อันที่7นะฮะก็คือ Trainer Hero นะครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ ไอตัวที่มันกินแล้วได้เลเวลเยอะๆไปให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ นี่อันเนี้ยคล้ายๆอย่างนี้ครับเนี่ย Trainer Hero ตัวนี้ ตัวที่เอาไว้สำหรับกินโดยเฉพาะ จะมีทั้งซื้อเล่น quest ต่างๆที่เราจะได้มาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้สามารถสร้างได้เลยสร้างได้จาก Hero Academy นะฮะ อันนี้คือลุ้นตัว Trainer Hero 1 ถึง 5ไอ1 ถึง 4 ดาวเลยนะ ก็คือมีอาจจะกินเยอะกินน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เลเวลที่8นะอันนี้เป็น Epic Hero ก็คือเป็นฮีโร่4ดาวอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำเพราะว่า ฮีโร่4ดาวผมเยอะแล้ว ส่วนอันที่เลเวล9อันนี้ก็ ไม่ค่อยนิยมกันนะเพราะมันเป็นการเอาฮีโร่ troop 4ดาวแลก4ดาว เป็นการแลกนะไม่ใช่เป็นการสร้างนะครับแลกหมายถึงว่าสมมุติคุณมี troop ที่เป็นสีม่วง4ดาวใช่ไหมคุณสามารถเอาแบบแลกเป็นสีอื่นแต่มันสุ่มนะอาจจะสุ่มได้สีฟ้าหรือสีเขียวอะไรเงี้ยที่เป็นสีดาวนะฮะนี่คือเป็นการแลกครับ ทีเนี้ยทีเด็ดนะครับมันจะอยู่ที่เลเวล10ตรงเนี้ยฮะ เลเวล10ของ Hero Academy นะครับก็คือเอาไว้สำหรับสร้างตัวเลเวล5ดาวครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่การสร้างตัวนะจริงๆมันน่าจะเรียกว่าการแลกมากกว่าก็คือการเอาฮีโร่ที่เราไม่ได้ใช้อะฮะ ไปแลกเป็นฮีโร่5ดาวตัวอื่น คือการันตีเลยนะว่าได้5ดาวแบบ 100% พูดง่ายๆคือเอาฮีโร่ตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับไปแลกโดยใช้เนื้อแล้วก็ทหารจิ๋วสีเขียวเนี่ย300นะฮะแล้วก็ตามด้วยฮีโร่1ตัวที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยไปแลกทีเนี้ยทีเด็ดของมันอยู่ที่ว่า มันไม่ได้แลกได้เฉพาะฮีโร่ที่เป็นสายคลาสสิกนะครับมันจะมีแลกได้ฮีโร่ที่เป็นตัวพิเศษพิเศษด้วย โดย rate นะครับมันจะเป็นตามนี้นะ 95% นะฮะที่จะได้นะครับก็คือจะเป็นฮีโร่สายคลาสสิก อันนี้คือผมอ่านจากในบอร์ดเลยนะที่เขามาตัวแอดมินเขามาเขียนในบอร์ดเลยก็คือจะเป็นฮีโร่สายคลาสสิก 95% เลยนะ <laughs> ถือว่า เยอะเหมือนกันนะ 95% ก็เยอะมีโอกาสที่จะได้พวกแมกนิกอะไรพวกนี้พวกตัวฮีโร่สายคลาสสิกครับ แต่อีกหนึ่งช่องทางที่มันลุ้นได้ครับก็คือไอ้ 5% ที่เหลือนี่แหละไอ้ 5% ที่เหลือมันมีอะไรบ้างนะฮะ 5% ชุดแรกนะครับที่มีโอกาสที่จะได้นะก็คือหมายถึงว่าเราเอาฮีโร่ตัวที่เราไม่ได้ใช้ไปแลกอ่ะก็จะมีโอกาส 5% ตรงนี้ที่จะได้ก็คือ ในกลุ่มของโหมด Hero Atlantis นะครับซีซั่น2นะก็จะมีพวกเอซิน่าโพไซดอนทาแล็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสามารถมีสิทธิ์ลุ้นได้นะฮะแล้วก็ต่อมาอีก 5% นะฮะอันนี้คืออยู่ในกลุ่มของ 5% นะก็จะมีฮีโร่จากChallenge Event ต่างๆด้วยนะบางตัวนะผมย้ำนะครับบางตัวนะบางตัวยังไม่เข้านะแล้วก็มีโอกาสได้บางตัวตามนี้นะก็จะมีพวก Alice the Hatter Boss Wolf Guardian Panther King Arthur Red Hood อย่างเงี้ย Lady Lock อะไรอย่างเงี้ยฮะที่เป็น ฮีโร่ 5% จากChallenge Event นะฮะ ยังมีอีกนะยังไม่หมดนะ อันนี้ทีเด็ดเลยครับก็คือจะเป็นพวก ฮีโร่รายเดือนที่เคยเข้ามานะในช่วงปีแรกๆนะก็จะเป็น Hero of the Month นะฮะก็จะมีพวกควายแดงเกฟเมเกอร์หรือว่าจะเป็นตัวชุบอย่างพวก อัลเบลิสนะฮะรวมถึงสาย heal อย่างพวกเดเลล่าแล้วก็ดาร์คฟงนะพวกนี้คือพวกเกรดเกือบ A ทั้งนั้นเลยนะหรือจะเป็นพวกอาทิน่านะฮะซิมคิชารวมไปถึงเซรีนด้วยนะอันนี้คือฮีโร่ที่แบบว่าหลายคนก็น่าจะอยากได้กันนะฮะอันนี้คืออยู่ในโหมดของ 5% นะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็คือมี Hero of the Month Hero Challenge นะครับแล้วรวมถึง Hero Event ต่างๆนะครับ พวกนี้ครับอยู่ใน 5% นะฮะส่วนอีก 95% ก็นะ ก็คือฮีโร่สายคลาสสิกครับก็คืออันนี้คือแลกนะ คือการแลกนะคือตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะว่า วิธีการแลกยังไงนะครับก่อนอื่นเลยให้เราเลือกฮีโร่หนึ่งตัวนะ แต่นี่คือผมล็อกไว้อยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดก่อนนะครับ ไปปลดก่อนผมเอา จัตติกแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะจัตติก โอเคเพราะว่าจัตติกผมไม่ค่อยนิยมมา <laughs> ผมไม่ค่อยชอบฮีโร่สาย slow ก็เลย เก็บเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้สิ <laughs> เอาตัวไม่เต็มสิครับไหนฮะเดี๋ยวผมขอหาย่านหานิดนึงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอย่านหาแป๊บหนึ่ง เอ้ยข้างบนมันเต็มนี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมหาตอนนั้นอยู่ไหน สงสัยจะเลย <laughs> สักครู่ครับสักครู่นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดล็อกก่อนนะนี่ครับ เสร็จปุ๊บก็ไปที่ Hero Academy นะฮะ หลังจากนั้นให้เราเลือกที่เรื่องสุดท้ายนะ Retain นะ มันก็จะมีปุ่มให้เราเลือก นะครับนี่ครับ หลังจากนั้นให้กด Retain นะ ใช้ฐานจิ๋ว300นะฮะแล้วก็เนื้ออีกประมาณ1.2 ล้านนะฮะเกือบ1.3 ล้านกด Retain ปุ๊บมันถามว่าต้องการใช่ไหม <laughs> ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยไม่สามารถยกเลิกได้นะกด yes เนี่ยฮะ จะใช้เวลาประมาณ7วันนะครับแล้วสามารถ train ได้ทีละตัวด้วยนะแลกได้ทีละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีฮีโร่ที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าฮีโร่ตัวไหนที่ไม่ถูกใจสามารถเอามาแลกได้นะ เอามาลุ้น 5% ก็คือฮีโร่ตัวพิเศษพิเศษที่ผม พูดให้ฟังนะครับ บางคนเดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะแค่ 5% มันจะยากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณลองไปดู rate การเปิดฮีโร่นะฮะเนี่ยพวก Legend Summon นะฮะดูนะครับเนี่ยฮะ มันเปอร์เซ็นต์กว่าเองครับ <laughs> แล้วส่วนใหญ่คนเปิดก็จะเปิดได้3ดาวทั้งนั้นเลยนะแต่อันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวว่าอันเนี้ยแค่เปอร์เซ็นต์กว่าพวกเปอร์เซ็นต์กว่าๆทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าอันเนี้ย 5% เลยนะครับ เสียแค่เนื้อนะกับทหารเขียวนะ ผมว่ายังไงก็คุ้มครับสำหรับคนที่มีฮีโร่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ใช้งานนะฮะเอาไปแลกได้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับไอ้ระบบ Hero Academy อันเนี้ยครับมันจริงๆอ่ะมันต้องใช้เวลาในการสร้างนานพอสมควรนะ สร้างยังไงนะครับก็คือพูดง่ายๆคือจะต้อง มีบ้าน20อยู่หลังนึงหลังไหนก็ได้20แล้วสามารถ convert นะครับตรงเนี้ยเป็น Hero Academy ได้นะครับแต่ว่านี่ผม convert มาแล้ว ทีนี้พอ convert มาปุ๊บเนี่ยในแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะมีเรื่องของต้องใช้คลังเนื้อคลังเหล็กครับเอาความจริงเลยนะเอาจริงๆเลยนะมันต้องสร้างตันเกือบทุกอันนะ <laughs> เรียกว่าตันเกือบทุกอันนะครับถึงจะสร้างไอเลเวล10อันสุดท้ายได้ฮะ เดี๋ยวผม train ได้ตัวไหนมานะฮะเดี๋ยวจะเอามา ให้รับชมกันนะฮะ หากใครมีอะไรสงสัยอะไรนะครับสามารถเข้ากลุ่มมาสอบถามได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะจ๊ะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า